สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วะ วันนี้พี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีพฤษภว่าเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอันดับแรกเลยคือเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพร่างกายว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเลยพี่ดา ขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วะ พี่ดาจะมีกำลังใจในการทำงานอย่างสูงเลยนะคะ คนที่แชร์ให้พี่ดา พี่ดาก็ขอให้รวยรวยรวย มีแต่ความรวยนะคะ แล้วก็พี่ดาขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย ทุกๆคนและทุกๆท่านนะคะอ่าอันดับหนึ่งที่พี่ดาจะพูดถึงคือเรื่องการงาน การงานของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้มีเรื่องหงุดหงิดใจนะคะ หงุดหงิดใจอยู่ระลับเงียบๆนะคะ ถ้าใครที่มีเจ้านายนะคะ เจ้านายอาจจะพูดทำให้เราหงุดหงิดใจหน่อยนะคะ แต่คุณก็มีสติ เราตั้งสติไว้ก็ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้ ก็คือคุณอาจจะติดต่อธุรกิจ กับ คนที่มีหุ้นส่วนกับคุณหรือว่าลูกค้านะคะ ช่วงนี้คุณก็จะมีเรื่องหงุดหงิดใจรำคาญใจหน่อย แต่ก็ถือว่าคุณผ่านไปได้นะคะ อาจจะมีเรื่องให้คิดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากมายแต่ก็ถือว่าการงานของคุณก็ไปได้ดีสำหรับเดือน กุมภาพันธ์นี้ อ่าในเรื่องการเงิน การเงินของ คนราศีพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ การเงินของคุณจะมีโชคมีลาภ จากเพศตรงข้ามนะคะ ผู้หญิงก็จะมีโชคมีลาภกับผู้ชาย ผู้ชายก็จะมีโชคมีลาภกับ ผู้หญิง เพศตรงข้ามจะให้โชคให้ลาภก็คือถ้าคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวก็ต้องไปติดต่อเพศตรงข้าม การงานเราจะได้สมใจ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องเดินทางไปพบปะ คนที่เพศตรงข้ามกับคุณ นะคะ แล้วก็คุณจะสมอย่างดังปรารถนาเลย ส่วนคนที่ชอบ อ่าเสี่ยงโชคในเดือนนี้ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณก็ต้องเสี่ยงโชคกับเพศตรงข้ามเท่านั้นนะคะ แล้วคุณจะมีโชคนะคะ สำหรับ ชาวราศีพฤษภ ในเรื่องความรักในเรื่องความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ความรักของคุณก็จะมีเรื่องหงุดหงิดใจ แล้วก็ให้ระวังมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตรักนิดนึงนะคะ หรืออาจจะมีเพื่อนเก่าๆเข้ามาคุย เข้ามาอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรหวนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โตนะคะ อาจจะเข้ามาพูดเป็นมาพูดคุยกันปรึกษาหารือในเรื่องการงานเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคนที่แต่งงานแล้วก็คุณก็อย่าหวั่นไหว แล้วก็อย่า ไปวิตกกังวลจนมากเกินไปนะคะเขาเข้ามาในฐานะเพื่อนไม่ต้องกลัวนะคะ อาจจะมาช่วยกันทำการทำงานก็ได้นะคะสำหรับเรื่องความรัก อ่าสุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีพฤษภสุขภาพร่างกายให้ระวังเกี่ยวกับพวกตับ นะคะช่องท้อง ไมเกรนนะคะอ่าตับตับของคุณเนี่ย เวลาท่านใดที่ทานอาหารเสริมหรืออะไรมากๆติดกันคุณระวังนิดนึงนะคะคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้ก็ได้นะคะแต่ไม่ได้ร้ายแรงนะคะทางแก้ของคนเกิดราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้หนึ่งคุณต้องหมั่นสวดมนต์นั่งวิปัสสนาที่บ้านนั่งสมาธิก็ได้นะคะแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้คุณไปซื้อดินซื้อปุ๋ยซื้อต้นไม้นะที่มันมั่นคงนะคะ ไปถวายวัดแล้วให้พระปลูกที่วัดเอาไว้นะครับรดน้ำพรวนดินแล้วรากฐานคุณจะมั่นคงแล้วก็ ไปถวายที่ดินนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วจะเป็นทางแก้ที่ดีที่สุดเลยคุณไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจไปนะคะทุกอย่างคุณมีทางออก นะคะ พี่ดาขอขอบพระคุณมากๆเลยที่มาดูคลิปพี่ดาทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่ดาขอกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ